สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC นะคะ สวัสดีค่ะ นี่พ้อกันกับสาว Rissty พาเลาะเนาะค่ะ มื้อนี้สาว Rissty พาเลาะไปดูดวงมาเนาะค่ะ แม่หมอเพิ่นละทักสาว Rissty ว่า สาว Rissty <laughs> จะไปเฮ็ดหยังมา เจ้าคือผู้งามแท้ว่าซั่นเนาะค่ะ โอ๊ย สาว Rissty ก็เลย อุ๊ย แม่หมอคือเว้าถูกแท้ว่าซั่น งามอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> สาว Rissty พาเลาะ เจ้าใส่ครีมหยังว่าซั่น เจ้าคือสวยขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะ แม่หมอทักเนาะ สาว Rissty พาเลาะเลยว่า โอ๊ย นั่นมันก็ใส่หลายๆ อย่างอยู่ค่ะแม่ แต่ว่าหั้นบ่งามดอกว่าซั่น แม่หมอเลยว่า อุ๊ย หน้าใสเด้อสาว Rissty จะไปเฮ็ดหยังมาว่าซั่น มันก็ทาครีมนี่แหละ วาสนาดีเนาะ ดวงดีเนาะเจ้า ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ แม่หมอบอก <laughs> หมอบอกสาว Rissty ว่า เจ้ามาหยังมื้อนี้ว่าซั่น มาดูดวงว่าซั่น หนูว่าเนาะ Rissty ว่า มาดูดวงว่าซั่น สิมีโชคมีลาภนำเขาบ่ว่าซั่น เจ้าบ่ มีอยู่โชคกับลาภแล้ววะ <laughs> มีอยู่โชคกับลาภว่าซั่น เนื้อคู่ก็สิลอยมาเองดอกเพิ่นว่า นั่งอยู่เฮือนหั้นล่ะเพิ่นว่า <laughs> สาว Rissty นั่งอยู่เฮือนถ่าเนื้อคู่เนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปหาดอกครับ มันสิมาเองเพิ่นว่า <laughs> สาว Rissty พาเลาะก็เลยว่า โอ๊ย มันสิมาแนวใดล่ะคะคุณแม่ว่าซั่น มันสิลอยมาเองดอกว่าซั่น ฮอดเวลามันเพิ่นว่าเนาะค่ะ สาว Rissty พาเลาะก็เลยว่า โอ๊ย ถึงเวลานั้นคือสิเฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> บ่มีมาง่ายดอกค่ะ <laughs> มันคงสิบ่มีมาง่ายดอกค่ะแนวนั้นเนาะ มันเฒ่าโพด <laughs> บ่มีไผมาเอาดอกค่ะพี่น้อง <laughs> แม่หมอก็ได้ เอิ้นสาวสิพาไปฟังลำค่ะ <laughs> เอิ้นสาวว่าแต่งตัวไว้เด้อ ข้อยสิมารับเจ้าไปฟังลำว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ สาว Rissty พาเลาะเลยว่า เออ ก็สิแต่งไว้นี่ล่ะว่าซั่น บ่มีนำเขาดอกเด้อ <laughs> บ่มีนำเขาดอกเด้อค่ะ ว่าซั่น เนื้อคู่ก็ได้เนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่น้องที่ติดตามสาว Rissty พาเลาะในช่องยูทูบค่ะ มื้อนี้สาว Rissty พาเลาะก็แต่งตัวสวยนะคะ เพิ่นสาวว่าสิพาไปเบิ่งหมอลำเนาะค่ะ ย้านเขาตีกันบ่ ย้านอยู่ค่ะ แต่ว่าก็อยากไปเบิ่งเนาะ